ครับสวัสดีครับ พีวีธงชัยแทรคเตอร์นะครับนำเข้า รถไถเครื่องจักรกลทางการเกษตรจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นของใช้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ รถไถเก่าญี่ปุ่น เป็น shibaura นะครับ 13 แรงขับเคลื่อน 2 ล้อพร้อมโรตารี่นะครับโรตารี่ตัวนี้ประมาณเมตร20นะครับเมตร20รถน่าใช้ครับยางเยิงเรียงสวยยังใช้นานได้งานได้อีกหลายปีนะครับ รถใช้งานมา 334 ชั่วโมงนะครับ ดูสีสันสวยงามนะครับ สวยงามน่าใช้ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องสองสูบนะครับก็จะประมาณนี้ 3 เกียร์เดินหน้า นะครับ แล้วก็ 3 เกียร์ถอยหลังมี high มี low นะครับ โรตารี่มี3 speed นะครับโรตารี่3 speed เกียร์สามนะโรตารี่ เกียร์ อันนี้เกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สอง เกียร์สามครับเกียร์สาม เกียร์ประมาณนี้เกียร์สาม